ก็อยู่กันที่ Brighton นะท่านผู้ชมครับ ก็เลยพามาเที่ยวกันหน่อยแล้วกัน เข้ามา หนึ่งร้านนะครับ ที่เป็น ร้านโปรดของผม ที่มีชื่อว่า Emmaus นะครับ ที่นี่เป็นร้านขายของ secondhand นะครับข้าวของส่วนใหญ่นะครับของที่นี่เนี่ยถูกมากๆ 3 ปอนด์ 5 ปอนด์ furniture เก่าๆ โบราณสไตล์อังกฤษนะครับ ก็ประมาณ 40 ปอนด์ 1,000 2,000 อะไรประมาณนี้ 40-50 ปอนด์นะครับ นอกนั้นนะครับก็จะมีของแปลกๆเยอะแยะมากมายที่เขานำมาขายกันนะครับ ของมาจากไหนนะครับ ของส่วนใหญ่เนี่ยก็ส่วนมากเวลาคนย้ายบ้านนะครับ ก็จะเขาเรียกว่าอะไรเอามาบริจาคนะครับ คือยกให้ฟรีที่นี่เนี่ยก็เอามาขายถูกถูกมากๆนะครับ แล้วก็รายได้ที่ได้มานะครับ ก็เอาไปเขาเรียกว่าอะไรทำบุญนะครับ เอาไปช่วยเอาไปทำการกุศลหมดเลย ก็ถือว่ามาซื้อของที่นี่ได้ของถูกได้ของดีนะครับ แล้วก็ยังได้ทำบุญอีกต่างหาก ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับที่น่าสนใจคือข้างๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็นของที่เขาคัดมาแล้ว ตรงนี้เนี่ยอาจจะแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่แพงมาก ในส่วนนี้เป็นในโบสถ์เก่านะครับ ก็มีของน่ารักเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ อันนี้เป็นส้วมเด็กโบราณนะครับ ราคาก็ไม่แพงมาก ประมาณสัก30 ปอนด์เท่านั้นเองนอกจากนั้นนะฮะไอ้พวกแบบว่า ข้าวของกระมังจานชามนะครับ ก็ถูกหมดเลย มีของให้เลือกมากมายครับเจ๋งครับ